ข่าวดีกลุ่มนี้อนุมัติจ่ายเงิน 2,000 บาท รีบฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 7 มีนาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะวันที่รอคอยข่าวดีมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.และได้มีการลงมติไฟเขียวนะคะจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอสส.จาก1เดือนละ 1,000 บาทนะคะเป็น 2,000 บาทแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปข่าวด่วนข่าวดีวันนี้พ่อแม่พี่น้องอสมอสสทุกท่านเฮกันทั่วประเทศวันที่รอคอยมาแล้ววันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบให้เพิ่มค่าบริการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอาสาสมัครกรุงเทพมหานครหรืออสส.จากเดิม 1,000 บาทต่อเดือนเป็น 2,000 บาทต่อเดือนนะคะตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอไปและให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครตั้งค่าของงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เป็นต้นไปทั้งนี้ต้องขอบคุณทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องอสม.และอสส.ได้การอนุมัติเพิ่มค่าบริการในครั้งนี้ให้สอดคล้องกับภารกิจอสม.และอสส.ที่เพิ่มขึ้นซึ่งก็มีภารกิจถึง9งานเลยทีเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนายอนุทินกล่าวเพิ่มเติมว่าอสม.และอสส.ได้รับค่าบริการในอัตราปัจจุบันนะคะ 1,000 บาทต่อเดือนมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2561 โดยผู้ที่จะได้รับค่าบริการจะต้องเป็นอสม.และอสส.ที่มีรายชื่อในฐานข้อมูลประวัติการของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีระยะเวลาปฏิบัติงานนะคะที่แน่นอนมีรายงานผลปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ซึ่งปัจจุบันนะคะมีอสม.อยู่ 75,163 คน และอสส 15,000 คนค่ะ ก่อนจะนำเสนอต่อครม.ในครั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ศึกษาเปรียบเทียบอัตราค่าบริการกับค่าใช้จ่ายของอสม.ในการปฏิบัติงานแล้วพบว่าค่าบริการที่ได้นั้นต่ำกว่าค่าใช้จ่ายที่อสม.ได้มาตลอดนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเลยขอเพิ่มค่าบริการให้นั่นเองและตอนนี้นะคะก็ปรับแล้วนะคะจาก 1,000 บาทต่อเดือนเป็น 2,000 บาทต่อเดือนก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องอสม.และอสสทุกท่านด้วยวันนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งข่าวดีนะคะหลังจากให้ข่าวพ่อแม่พี่น้องอสม.และอสสรอกันมาสักพักแล้วนะคะว่าจะได้จริงหรือไม่และในวันนี้ก็ได้จริงๆแล้วนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ